เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชน 72 พรรษา ทีฆายุโกโหตุมหาราชา ชนทั่วล่าน้อมดวงใจเชิดชัยโย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัท BEC World จำกัดมหาชน และบริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน
ช่อง 3 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ Theseries
แล้วแกเอามือไปจับรางน้ำ เท่านั้นแหละมือหยิกอยู่รางน้ำเลย
วินาทีชีวิต
มีสตินะครับไม่ตื่นตระหนกต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีการดูถึงความปลอดภัยของตัวเอง
เป็นตายเท่ากัน
ผมก็นึกว่าควานตายแล้วเพราะตอนแทงเนี่ยเราเห็นมันลงไปทั้งตัว
ชีวิตแลกชีวิต
สัญชาตญาณในความเป็นควานช้างผมก็เลยต้องกั้น ถ้าไม่งั้นน้องเสียชีวิต
มหัศจรรย์ช้างแฝด
คือโลกจะได้รับรู้ว่าควานเนี่ยมันยอมเสียสละขนาด
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ คุณยายวัย 87 ปีได้จ้างช่างมาซ่อมไฟที่บ้าน แต่ในขณะที่กำลังจะขึ้นไปเช็คระบบไฟฟ้าบนชายคาบ้านนั้น ช่างไฟก็เกิดพลาดนำมือไปสัมผัสกับรางน้ำกระแสไฟดูดร่างทันที แต่ยังพอมีสติก่อนที่ช่างไฟจะส่งเสียงเรียกคนให้ช่วย กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ครั้งนั้นไว้ได้
เปิดแอร์เปิดพัดลมไฟจะดับบ้านเดียวของป้าเนี่ย เขาเลยบอกเบเกอร์มันอะเสีย แล้วแกก็มาทำเบเกอร์ให้ แกมาทำตัวดูดด้วย พอทำตัวดูดแกเสร็จเรียบร้อยแล้ว แกจะกลับบ้านแล้วแกก็ ไปต่อตรงนั้นตัดตรงนั้น ทีนี้พอเสร็จเรียบร้อยเอาไม้ลงเสร็จแล้ว แกจะลงแกถอยหลังลง แล้วแกเอามือไปจับรางน้ำ เท่านั้นแหละมือหยิกอยู่รางน้ำเลย ป้าก็เลยมาวิ่งออกมาเอาเชือกมาคล้องขาแกกระชากลงมา แกก็หล่นตุ๊บลงมาป้าก็ เลย
เสียงขอความช่วยเหลือทำให้คุณยายวิ่งมาช่วยอย่างรวดเร็ว คุณยายรีบใส่รองเท้าและคว้าเชือกบริเวณนั้นมาคล้องขาของช่างไฟแล้วดึงเพื่อที่จะช่วยให้ช่างไฟฟ้าหลุดจากรางน้ำที่มีกระแสไฟฟ้ารั่วอยู่ จนสุดท้ายร่างของช่างไฟก็หลุดและก็ตกลงมาที่พื้นด้วยความอ่อนแรง จากนั้นคุณยายก็ช่วยเร่งเข้าไปช่วยปั๊มหัวใจทันที คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างชื่นชมคุณยายที่มีความกล้าและรู้วิธีการเข้าช่วยเหลือคนถูกไฟฟ้าดูดครับ
รู้สึกตัวยัง หาสมศักดิ์ สมศักดิ์ สึกตัวยังลุกได้ไหม ลุกขึ้นนั่ง ลุกขึ้นนั่ง เดี๋ยวน้ำมาลดให้ ทำมั่วป้าดูในโทรศัพท์เนี่ย ป้าก็ทำมั่วไปเลยป้าก็ไม่รู้เรื่องป้าก็เรียกชื่อเขาด้วยนะจักนะจักนะจักทำใหญ่เรียกใหญ่เลยสักประมาณ5 นาที6 นาทีจะ มาโอ้ฉันก็ดีใจฉันก็ นะจักนะจักเป็นไงมั่งเป็นไงมั่งเป็นตรงไหนเจ็บตรงไหน ฉันก็ถามแกใหญ่เลย
การช่วยคนที่เราสงสัยว่าถูกกระแสไฟฟ้าดูดนะครับอย่างแรกเลยที่ต้องระลึกไว้เสมอก็คือเรื่องของอันตรายนะครับของตัวผู้เข้าไปช่วยเหลือนะครับการเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยนะครับถ้าเรายังมองเห็นว่าผู้บาดเจ็บนั้นยังอยู่กับสื่อนำไฟฟ้านะครับเช่นสายไฟก็ดีหรือว่ากำแพงที่เป็นโลหะก็ดีเนี่ยอย่างแรกถ้าเราอยู่ในบ้านถ้าเป็นไปได้นะครับทำการตัดกระแสไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นการถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับหรือว่าตัดจากเบรกเกอร์ของบ้านนะครับจากนั้นให้นำตัวผู้บาดเจ็บเนี่ยออกจากจุดที่ถูกไฟฟ้าดูดนะครับอย่างแรกเลยก็คือการใช้วัสดุที่ไม่เป็นสื่อนำไฟฟ้านะครับเช่นท่อ PVC นะครับเช่นไม้ต่างๆเนี่ยนะครับเขี่ยสายไฟฟ้าเนี่ยออกจากตัวผู้ป่วยนะครับถ้าหากว่ามองเห็นสายไฟฟ้านะครับถ้าทำไม่ได้นะครับก็ให้ใช้ วัสดุนะครับเช่นผ้านะครับที่ไม่ใช่ผ้าชื้นนะครับทำการคล้องตัวผู้บาดเจ็บนะครับหรืออาจจะเป็นแขนหรือขาเนี่ยแล้วดึงนะครับออกจากบริเวณนั้นนะครับเมื่อออกมาจนคิดว่าปลอดภัยแล้วนะครับก็ให้ทำการประเมินนะครับสภาพของผู้ป่วยนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยทำการปลุกเรียกว่าผู้ป่วยยังรู้สึกตัวหรือเปล่านะครับถ้าไม่รู้สึกตัวนะครับก็ให้ทำการโทรขอความช่วยเหลือที่สายด่วน 1669 นะครับให้เราเข้าทางที่เขาจะเหวี่ยงแขนออกมาลักษณะแบบนี้นะครับโดยการใช้ผ้านะครับตวัดไปนะครับแล้วก็เกี่ยวแล้วก็ดึงมาฟึบนะครับเขาก็จะหลุดออกจาก จุดที่ถูกไฟดูดลักษณะอย่างนี้ครับถ้าตรงนั้นนะครับเป็นที่สาธารณะนะครับอาจจะมีการติดตั้งนะครับเครื่อง AED อยู่ก็ให้ร้องขอเครื่อง AED มาด้วยนะครับแล้วก็ทำการประเมินว่าผู้ป่วยนั้นนะครับยังมีการหายใจอยู่หรือเปล่านะครับประเมินอย่างรวดเร็วนะครับประมาณ 5-10 วินาทีนะครับถ้าหากว่าไม่หายใจนะครับไม่รู้สึกตัวไม่หายใจเนี่ยก็ให้เริ่มกระบวนการทำ CPR นะครับสำหรับขั้นตอนในการทำ CPR นะครับอย่างแรกเลยเนี่ยเอาผู้ประสบภัยนะครับหรือผู้ป่วยเนี่ยวางบนพื้นราบแข็งๆนะครับนอนในลักษณะนอนหงายแบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยทำการ ปลุกเรียกนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับเราต้องดูความปลอดภัยให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับเมื่อทุกอย่างปลอดภัยแล้วนะครับทำการปลุกเรียกนะครับ คุณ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 นะครับตบที่บ่านะครับ2ครั้งแบบนี้จากนั้นนะครับทำการประเมินการหายใจนะครับด้วยการ ชำเลืองลงไปมองนะครับที่ทรวงอกนะครับของผู้บาดเจ็บนะครับว่ามีการขยับขึ้นลงหรือว่ามีการหายใจหรือเปล่านะครับใช้เวลานะครับในการประเมินประมาณ 5-10 วินาทีนะครับเมื่อแน่ใจนะครับว่าดูแล้วไม่หายใจนะครับก็ทำให้เริ่มทำการกดหน้าอกนะครับการกดหน้าอกนะครับเราจะนะครับหาตำแหน่งนะครับก็คือกึ่งกลางลำตัวนะครับระดับเดียวกับหัวนมทั้งสองข้างอย่างนี้นะครับ เมื่อเราได้ตำแหน่งแล้วนะครับก็เอามือข้างถนัดวางลงไปนะครับจากนั้นก็เกี่ยวประสานกันนะครับโน้มตัวไปข้างหน้านะครับให้แขนตั้งฉากกับผู้ป่วยนะครับจากนั้นกดลงไปให้ลึกนะครับประมาณ 5-6 เซนติเมตรนะครับกดต่อเนื่องไปนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 เราจะกดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับกดไปเรื่อยๆนะครับจากภาพที่ปรากฏในคลิปเนี่ยที่ทางคุณยายคนหนึ่งนะครับได้ไปช่วยนะครับคนที่ถูกไฟดูดด้วยการใช้ผ้านะครับดึงออกมาแล้วก็ทำการกดหน้าอก CPR เนี่ยอันนี้ต้องถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะครับแต่ไล่ตั้งแต่การที่ มีสตินะครับไม่ตื่นตระหนกต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ มีการดูถึงความปลอดภัยของตัวเองนะครับไม่เข้าไป จับนะครับตัวผู้ได้รับไฟดูดนะครับโดยทันทีนะครับซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อตัวเราได้นะครับแล้วก็เลือกที่จะใช้นะครับวัสดุที่ไม่เป็นสื่อนำไฟฟ้านะครับในการดึงนะครับตัวผู้ประสบภัยเนี่ยลงมานะครับจากนั้นก็เริ่มทำการกดหน้าอก CPR ถ้าเป็นไปได้นะครับใส่รองเท้านะครับเพื่อทำการช่วยเหลือเนี่ยสามารถใส่รองเท้าที่เป็นฉนวนนะครับ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้กระแสไฟฟ้าถ้าหากว่ามาถูกเรานะครับก็จะได้ไม่ผ่านเราลงสู่ดินได้ครับอย่างแรกนะครับก็หมั่นตรวจสอบนะครับความสมบูรณ์นะครับของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับสายไฟต่างๆนะครับป้องกันระวังสัตว์กัดแทะนะครับในบริเวณที่เรามีการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับในการที่ไม่แน่ใจนะครับแล้วเราต้องสัมผัสกับเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นนะครับก็ให้แน่ใจซะก่อนนะครับว่าตัวเรานั้นไม่มีความเปียกชื้นนะครับหลังจากเสียบปลั๊กไปแล้วเนี่ยเวลาครั้งแรกนะครับที่เราสัมผัสกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยให้ลองเอาหลังมือนะครับไปสัมผัสดูก่อนนะครับถ้าหากว่าถูกไฟดูดเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยจะดึงกลับเข้าหาตัวเป็นอัตโนมัตินะครับแต่ถ้าหากว่าเราไปคว่ำมือแล้วก็จับนะครับเวลาที่เราถูกไฟดูดเนี่ยนะครับก็อาจจะถูกดูดติดกับ สิ่งของนั้นได้นะเราใช้หลังมือในการแตะเพื่อเป็นการทดสอบมีกระแสไฟปุ๊บร่างกายก็จะดึงกลับนะครับแล้วก็เวลาที่เข้าไปช่วยเหลือคนที่ประสบเหตุถูกไฟฟ้าดูดเนี่ยก็ขอให้ระลึกถึงความปลอดภัยของตัวเองเป็นสำคัญครับ
ผมก็นึกว่าควานตายแล้วเพราะตอนแทงเนี่ยเราเห็นมันลงไปทั้งตัว
ชีวิตแลกชีวิต
สัญชาตญาณในความเป็นควานช้างผมก็เลยต้องกั้นถ้าไม่งั้นน้องเสียชีวิต
มหัศจรรย์ช้างแฝด
คือโลกจะได้รับรู้ว่าควานเนี่ยมันยอมเสียสละขนาดไหน
เรื่องจริงผ่านจอ Theseries